ที่พรรคเพื่อไทยนะครับออกแถลงการคัดค้านไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะเพราะเห็นว่าศาลไม่มีอำนาจวินิจฉัยตั้งแต่ต้นด้านกกต.นะครับก็เตรียมประชุมนัดพิเศษวันจันทร์นี้เพื่อวางแนวทางในการจัดการเลือกตั้งใหม่ตามคำสั่งของศาล นายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยว่าวันจันทร์นี้กกต.จะมีการประชุมนัดพิเศษเพื่อเตรียมความพร้อมดำเนินการตามคำวินิจฉัยของศาลรวมถึงเปรียบเทียบว่าจะมีลักษณะคล้ายกับเหตุการณ์ปี 2549 หรือไม่ส่วนสาเหตุที่การเลือกตั้งเป็นโมฆะเนื่องจากไม่สามารถรับสมัครเลือกตั้งใน 28 เขตเลือกตั้งได้ทั้งหมดเพราะมีมวลชนเข้ามาขัดขวางหน่วยเลือกตั้งจึงย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 20 ทั้งนี้ไม่กังวลว่าจะถูกฟ้องร้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาทั้งนี้หากสถานการณ์การเมืองยังไม่สงบก็ไม่ควรจัดการเลือกตั้งโดยส่วนตัวนะครับคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 3 เดือนในการทำให้บ้านเมืองเป็นปกติ
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยมาแล้ว คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ต้องน้อมรับ เพราะว่าที่ได้เรียนไว้ตลอดว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร ตามมาตรา 216 นะครับ
นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยสมาชิกพรรคออกแถลงการไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะเห็นว่าศาลไม่มีอำนาจวินิจฉัยและผู้ตรวจการแผ่นดินไม่มีอำนาจส่งให้ศาลวินิจฉัยจึงทำให้กระบวนการครั้งนี้ไม่ชอบธรรมขัดรัฐธรรมนูญและคำวินิจฉัยอาจสร้างปัญหากลายเป็นบรรทัดฐานที่มิชอบอีกทั้งศาลไม่ดำเนินคดีกับพรรคประชาธิปัตย์และกปปส.ในหลายคดีโดยเฉพาะการขัดขวางการเลือกตั้งนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่าหลังจากนี้คงต้องขอดูคำวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนที่จะกำหนดแนวทางการดำเนินการต่อไปซึ่งในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการพูดคุยกันแล้วโดยทุกคนต่างไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและอยากเห็นประเทศชาติเดินหน้าหลุดพ้นจากความขัดแย้งซึ่งจะนัดกินข้าวเพื่อพูดคุยกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ด้านนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาระบุว่าพรรคพร้อมน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเพราะถือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลผูกพันทุกองค์กรแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือหากมีการประกาศรับสมัครการเลือกตั้งสสอีกครั้งจะมีหลักประกันใดยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ขัดขวางการเลือกตั้งซ้ำรอยแบบที่ผ่านมาอีกจึงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ทุกฝ่ายต้องปรึกษาหารือกันอย่างแท้จริงเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าทุกฝ่ายต้องเคารพคำตัดสินของศาลซึ่งเป็นโอกาสของบ้านเมืองที่จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติซึ่งกกต.และรัฐบาลต้องร่วมกันระดมความคิดเห็นกำหนดการเลือกตั้งแต่ทั้งนี้เห็นว่ารัฐบาลควรคุยกันกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.เพื่อยุติปัญหาความขัดแย้งและให้การเลือกตั้งเป็นที่ยอมรับส่วนพรรคประชาธิปัตย์จะส่งผู้สมัครหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้ แต่หากขจัดเงื่อนไขความห่วงใยของประชาชนพรรคก็พร้อมที่จะพูดคุย ด้านนักวิชาการจากนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ในนามสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยเตรียมแถลงข่าวต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์นี้